เทียบสถิติวอลเลย์บอลหญิงไทยตุรกี ก่อนตบเดือด VNL 2025 ไทยมีโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ เปิดสถิติการพบกันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่มีคิวลงสนามพบกับตุรกี ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์ 1 นัด 3 ในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย จากสถิติการพบกันย้อนหลังทั้งหมด 13 ครั้ง แบ่งเป็นไทยชนะ 3 แพ้ 10 ครั้ง ไทยมีโอกาสชนะประมาณ 23%ส่วนตุรกีมีโอกาสชนะไทยประมาณ 77%ส่วนสูงเฉลี่ย ทีมชาติตุรกีมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 186 เซนติเมตร ขณะที่ทีมชาติไทยมีส่วนสูงเฉลี่ยเพียง 178 เซนติเมตร ซึ่งห่างกันถึง 8 เซนติเมตร แม้ว่าตุรกีจะขาด 3 สตาร์ตัวหลักอย่างเมลิซาวากัส เอบราคาราคูด และเซรากูเนสในสนามแรก แต่ยังมีผู้เล่นที่น่าจับตาอย่างเดนิส อุยานิก บล็อกกลางเจ้าของส่วนสูง 194 เซนติเมตร ที่รั้งอันดับ 3 ของบล็อกยอดเยี่ยม และยังเป็นท็อปสกอร์ของทีมในเกมชนะฝรั่งเศส 3-1 เซตอีกด้วย